สวัสดีค่ะ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ของมังกรนะคะ เดือนนี้นะคะ ดาวย้ายประมาณ ห้า ดวงนะคะ แล้วก็จะส่วนใหญ่จะย้ายกลางเดือนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูคนลัคนาราศีมังกรเลยดีกว่าค่ะ คนลัคนาราศีมังกรดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ อยู่เรือนกระดุมพระนะคะ ถ้าดาวเสาร์ปีนี้ไม่ได้เป็นกาลกินีจรนะคะ การเงินแม้จะเหนื่อยจะหนักก็ได้มานะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเหนื่อยเหนื่อยเรื่องการหาเงิน แต่ว่าการเงินเนี่ยมันอยู่ในเรือนคู่มิตรเนี่ยก็ยังเข้ามาได้ดีอยู่ แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ การเงินเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยช่วงต้นเดือนเนี่ยถึงกลางเดือนเนี่ยก็คือ เขาก็กุมลัคนาอยู่นะคะ ถึงวันที่สิบสี่นะคะ ดาวพุธกุมถึงวันที่สิบสี่ ดาว อาทิตย์กุมถึงวันที่สิบสามนะคะ ซึ่งช่วงถึงกลางเดือนเนี่ยก็คือคนมังกรเนี่ยก็เขาก็อาจจะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ การเจ็บป่วยต่างๆนะคะ อาจจะมี ปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บหรือถึงขั้นแบบอาจจะไปโรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ คนอิจฉาริษยานะคะ ที่จะมีเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สูงอายุนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ แต่ว่า มันอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานก็ได้ค่ะ ทีนี้ดาวศุกร์กับดาว ดาวศุกร์กับดาวอังคารเขาอยู่วินาศเนาะ ซึ่งในในมันจะเป็นเจ้าเรือนกัมมะเนาะ แล้วก็เจ้าเรือนลาภะนะคะ แล้วก็ มันจะรวมถึงเจ้าเรือนพันธุด้วย แล้วก็บุตตานะคะ ซึ่งคนมังกรในเดือนนี้นะคะ ช่วง กลางเดือนถึงกลางเดือนนะคะ หนึ่งนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังปัญหาลูกน้องบริวารนะคะ ผลประโยชน์ไม่ลงตัว การงานมีปัญหานะคะ การงานต่างๆมีปัญหาเกี่ยวกับ ลูกน้องบริวารนำปัญหามาให้นะคะ หรือคนในครอบครัวนำปัญหามามาให้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันสูงขึ้นด้วยนะคะ หรือ แต่ดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ก็ ก็ยังอยู่ในเรือนที่ดีอยู่ก็คือเรือนพันธุนะคะ แต่ว่า มันก็จะมีเรื่องลับๆปัญหาที่ก่อตัวขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ มันก็เลย บุตรบริวารนะคะ หรือว่าพี่น้องนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เจ้าชะตาได้แก้ไขนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแล้วก็ให้ระวังเรื่องการเงิน อาจจะมีคนมาหยิบยืมด้วยนะคะ เพราะราหูมันอยู่ในระหว่างมันอยู่ในกระดุมพระนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามี ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามานะคะ ซึ่งเรื่องการงานมีแน่นอนต้องรอหลังกลางเดือนไปแล้วนะคะ การงานจะดีขึ้นนะคะ การงานจะดีขึ้นแล้วก็ลาภผลต่างๆก็จะได้มาบุตรเรื่องปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องบริวารหรือบุตรธิดาอะไรเงี้ยนะคะ คนที่มีลูกนะคะ ก็จะค่อยคลี่คลายไปนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ทำงานต่างประเทศนะคะ การเจรจาต่างๆของคนลัคนามังกรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จและก็ให้ผลดีอยู่นะคะ แต่คนมังกรเดือนนี้ก็บอกนะคะ ต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วก็อาจจะเสียเงินไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการค่าค่าใช้จ่ายในการ เขาเรียก จ่ายไปกับการรักษานะคะ การรักษาแล้วก็ หรือว่า มีคนในครอบครัวป่วยนะคะ ต้องจ่าย จ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ คือต้องจ่ายออกไปนะคะ กับเรื่องต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะจ่าย ถึงดิวที่จะต้องจ่ายเงินประกันก็ได้นะคะ ซึ่งของคนมังกรนะคะ ซึ่งมังกรเนี่ย รูปส่วนใหญ่แล้วอะดาวมันก็หลังกลางเดือนไปแล้วมันจะอยู่มันจะทับ ตัวเองแล้วก็อยู่ในเรือนการเงินซะส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเรื่องกับการเงินและค่าใช้จ่ายเรื่องการเงิน เรื่องการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ กลางเดือนไปแล้วนะคะ งานที่เข้ามาจะเยอะมาก งานที่เข้ามาจะเยอะนะคะ ทั้งงานที่อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือว่างานที่แบบว่าเราไปดีลมาอย่างเงี้ยก็จะมีเข้ามานะคะ เข้ามาที่มาช่วยเจ้าชะตานะคะ แล้วก็ ลาภผลต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะ คืองานทับตัวเลยนะคะ หลังกลางเดือนไปแล้ว อืม แล้วก็ วันที่เจ้าชะตาควรระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นวันที่หกวันที่เจ็ดนะคะ แล้วก็วันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบห้านะคะ ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ ก็เสริมตรงที่ว่าคนมังกรอาจจะมีความรักเข้ามานะคะ หลังกลางเดือนไปแล้วนะคะ ซึ่งความรักอาจจะ มีคนเข้ามาหาหรือว่าคนที่ มีคนรักอยู่ก็ความรักก็อาจในเดือนนี้นะคะ หลังกลางเดือนไปแล้วก็ความรักจะดีขึ้นค่ะ ในช่วง ก่อนกลางเดือนนะทั้งเรื่องการงานและความรักก็จะเงียบๆนะคะ ของมังกรก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะก็คือสามารถกด ปุ่ม Superthank นะคะเป็นเหรียญดอลลาร์นะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ หรือเขาเรียกว่าปุ่มขอบคุณนะคะ หรือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ